วันนี้เป็นวันสงกรานต์
อยู่กับ AnnLiveสาระค่ะ วันนี้จะมาแต่งลุคนี้ให้ดูกันนะคะ เรียกว่าลุคนางสงกรานต์แล้วกันเนาะ เพราะว่าใกล้จะสงกรานต์แล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าปีนี้จะได้ออกไปเล่นน้ำหรือเปล่านะคะ แต่มีแววว่าอาจจะไม่นะคะ ก็แต่งสวยๆอยู่บ้านแล้วกันเนาะ แล้วก็แอนไม่ได้แต่งเป็นชุดไทยอะไรจ๋ามากมายนะคะ แค่คุมโทนให้มันดูไทยๆมากขึ้นนะคะ ก็ลงรองพื้นต่างๆได้เลยนะคะ แล้วก็ปัดแก้มก่อนที่จะลงแป้งฝุ่นนะคะ เพื่อให้มันติดโทนมากขึ้น วันนี้ก็จะลุคแน่นๆนิดนึงนะคะ shading เล็กน้อยนะคะให้มีความกรอบหน้าก็คือสามารถขึ้นไปรับมงใส่สะพายบนเวทีได้เลยนะคะ คิ้ววันนี้นะคะแอนเขียนให้ค่อนข้างแหลมแล้วก็ยาวมานิดนึงนะคะ เพื่อความดูแบบไทยๆดูสมัยก่อนเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ palette วันนี้ใช้ของ cosluxe ค่ะ เป็นโทนสีเทาๆอมเงินๆแล้วก็มีปนน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ ซึ่งแอนว่ามันดูวินเทจดีค่ะ แอนชอบมาก แล้วก็ลงความ glitter ที่มีความเหลือบทองตรงบริเวณเปลือกตาตรงกลางนะคะ แล้วก็หัวตาด้านล่างด้วยนะคะ ให้มีความพ็อปออกมาเล็กน้อย แล้วก็ In Liner วันนี้แอนเขียนทั้งบนและล่างเลยค่ะ ให้มีความคมกริบ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนะคะ วันนี้แอนก็เลยใส่เพลงที่แอนเคยร้องไว้นะคะ กับเพลงสงกรานต์บ้านเรามาเป็น background ให้ทุกคนได้ฟังกันด้วยนะคะ แล้วก็เขียนอายไลเนอร์นะคะ วันนี้ก็จะเขียนแบบยาวๆเรียวๆนิดนึงนะคะ ไม่ได้หนาจนเกินไปให้มีความคม แล้วก็เห็นสีอายแชโดว์ที่เราลงไปนะคะ ก็ลงไปให้ชิดโคนขนตามากที่สุด แล้วก็ปัด Mascara กันค่ะ หลายคนถามนะ เพราะว่าแอนไม่ค่อยได้ติดขนตาเลยนะคะ เพราะว่าแอนแพ้กาวติดขนตานะคะ แล้วก็ ทาปากนะคะ ด้วยศรีจันทร์เบอร์ 13 เบอร์นี้นะคะ แล้วก็ใส่ต่างหูที่มีความ ธรรมดาธรรมดา แหวนเพชรธรรมดาธรรมดานะคะ เดินออกไปปักซอยจ้ะ ประมาณนี้ค่ะกับลุคนางสงกรานต์ของแอนในปีนี้นะคะ ก็ง่ายๆเรียบๆแต่งอยู่บ้าน แล้วเดี๋ยวก็ล้างหน้าประมาณนั้นจ้ะ
สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย ทั้งช่ำเย็น ทั้งชื่นใจ ด้วยหยาดน้ำของความดีงามอย่างไทย
สงกรานต์เรากลับบ้านเรามาเล่นน้ำกัน มารดน้ำดำหัวพ่อแม่ลุงป้าน้ายายตรุษสงกรานต์เป็นเทศกาลชุ่มฉ่ำหัวใจ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนใกล้ๆก็ต้องกลับมา